รวมเหตุการณ์สำคัญของโลกที่เกิดขึ้นในยุคสุโขทัยภายใต้ราชวงศ์พระร่วง หลังจากสงครามปลดแอกสุโขทัยจากพวกขอมของพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวสิ้นสุดลง ระหว่างสงครามในครั้งนั้น พ่อขุนผาเมืองได้พบรักกับพระนางสิงคละเทวีจากฝั่งขอม พระองค์จึงได้ตัดสินใจยกพระราชบัลลังก์สุโขทัยให้กับพ่อขุนบางกลางหาวเป็นผู้ปกครอง และได้ย้ายไปปกครองเมืองราชเพื่อครองรักกับหญิงที่พระองค์ทรงรักอย่างมีความสุข พ่อขุนบางกลางหาวได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และตั้งราชวงศ์พระร่วงปกครองสุโขทัยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา และวันนี้ครับเราจะพามาดูกันนะครับ ว่าในช่วงยุคสุโขทัยภายใต้การปกครองของราชวงศ์พระร่วงเนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้กันบ้าง แต่ว่าด้วยความที่เหตุการณ์คลิปนี้เนี่ยมันลากยาวตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เลยครับ ซึ่งรวมเป็นเวลายาวนานถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะครับ และด้วยความที่แต่ละปีในการขึ้นครองราชย์ในยุคนี้เนี่ยก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเราจะขออนุญาตไม่ได้ลงรายละเอียดในทุกๆปีเหมือนคลิปที่แล้วก็แล้วกันนะครับ เอาแค่ที่สำคัญสำคัญก็พอนะครับ จะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยครับ รัชสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ราชวงศ์อยุบิดถึงคราวล่มสลายลงด้วยน้ำมือของเหล่าทาสชาตินักรบอย่างพวกมัมลุก ส่วนทางด้านพระเจ้าหลุยส์ที่เก้าแห่งฝรั่งเศสที่กำลังได้เปรียบในสงครามครูเสดครั้งที่เจ็ดอยู่นั้น พระองค์ก็ต้องทรงเสียท่าต่อเหล่านักรบมุสลิม และทำให้ทางฝรั่งเศสต้องจ่ายเงินค่าไถ่จำนวนมหาศาลเพื่อแลกกับอิสรภาพของตัวพระองค์เอง และก็จักรพรรดิเฟรเดริกที่สองนะครับแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ พระเอกของเราในคลิปที่แล้วก็ได้เสด็จสวรรคตลงไปในปีนี้ด้วยแล้วนั่นเองนะครับ คริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด จักรวรรดิมองโกได้สถาปนามังเกข่านให้เป็นข่านองค์ใหม่ของจักรวรรดิมองโก ส่วนทางด้านฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยส์ที่เก้าได้กลับคืนสู่แผ่นดินฝรั่งเศสอีกครั้ง และรอวันที่จะล้างแค้น คริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง สาธารณรัฐฟลอเรนซ์ได้ผลิตเหรียญฟลอรินและกลายเป็นสกุลเงินสำคัญของยุโรปที่จะใช้ไปอีก สองถึงสาม ศตวรรษเลยนะครับ ใช้ไปจนถึงยุคเรเนซองส์เลย คริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ทางด้านฝั่งบ้านเรานะครับ พระราชโอรสองค์เล็กของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้กระทำยุทธหัตถีชนะเจ้าเมืองฉอดและทำให้ได้รับพระราชทานนามใหม่จากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ว่าพระรามคำแหง คริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า มังเกข่านสิ้นพระชนม์และเปิดโอกาสให้น้องชายของเขาอย่างกุบไลได้ขึ้นมาเป็นข่านองค์ใหม่แห่งจักรวรรดิมองโกในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ในนามของกุบไลข่าน และปีนี้ครับยังเป็นปีเดียวกับที่กองทัพของมองโกต้องพ่ายแพ้กับกองทัพของมัมลุกในยุทธการที่อายารุตและถือเป็นจุดสิ้นสุดในการขยายอำนาจของมองโกในดินแดนแถบตะวันออกกลางในที่สุดนะครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ไมเคิลที่แปด พาลาโอโลกอส แห่งจักรวรรดิไนเซีย ได้กอบกู้กรุงคอนสแตนติโนเปิลคืนมาจากจักรวรรดิลาติน และได้สถาปนาจักรวรรดิไบเซนไทน์ขึ้นมาใหม่ อำนาจของไบเซนไทน์ได้รับการฟื้นคืนอย่างมาก รวมถึงยังมีการขยายกองทัพไบเซนไทน์ให้แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย คริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ดันเต้ อาลิเกียรี กวีสุดโด่งดังเจ้าของวรรณกรรม The Divine Comedy ได้ลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกในสาธารณรัฐฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี เข้าสู่รัชสมัยของพ่อขุนบานเมือง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ พระเจ้าหลุยส์ที่เก้าแห่งอาณาจักรฝรั่งเศสได้เปิดสงครามกับพวกมุสลิมอีกครั้งเพื่อล้างอายในสงครามครูเสดครั้งที่แปด แต่กลับพ่ายแพ้และไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกเลย เพราะต้องสวรรคตลงไปด้วยอาการท้องร่วง คริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาโคโปโลได้ออกเดินทางสู่เอเชียไปตามเส้นทางสายใหม่เป็นครั้งแรกในวัย สิบเจ็ด ปี คริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จักรวรรดิมองโกได้ยกทัพเรือบุกเข้าตีญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก และต้องประสบพบเจอกับพายุไต้ฝุ่นจนพ่ายแพ้กลับมา ภายหลังชาวญี่ปุ่นได้ตั้งชื่อให้กับพายุลูกนั้นว่ากามิกาเซ่ หรือที่แปลว่าวายุเทพ เข้าสู่รัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า กุบไลข่าน สามารถนำกองทัพมองโกชนะราชวงศ์ซ่งใต้ และก่อตั้งราชวงศ์หยวนในจีนได้สำเร็จ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เมืองเวนิสได้ผลิตเหรียญดูกัตออกมาใช้ ซึ่งทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยอมรับในระดับสากลอย่างกว้างขวางตลอดหลายศตวรรษ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด จักรวรรดิมองโกได้นำกำลังบุกเข้าตีอาณาจักรพุกามของชนชาวพม่าจนแตกพ่าย และทำให้อาณาจักรพุกามที่พระเจ้าอโนรธามังช่อได้เพียรสร้าง ต้องแตกออกมาเป็นอาณาจักรเล็กอาณาจักรน้อย ไม่ว่าจะเป็นอังวะ หงสาวดี มยออู และฉาน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด สมาพันธ์สวิสได้ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรก โดยความร่วมมือจากสามรัฐแห่งเทือกเขาแอลป์อย่าง อูรี ชวีต และอุนเทอร์วัลเดน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง พ่อขุนรามคำแหงแห่งอาณาจักรสุโขทัยได้ส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับจักรวรรดิมองโกที่อยู่ภายใต้การนำของกุบไลข่านเป็นครั้งแรก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กุบไลข่านแห่งจักรวรรดิมองโกสวรรคตลงและโทโมข่านพระราชนัดดาได้ขึ้นครองราชย์ต่อ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า รัฐสภาอังกฤษได้มีการจัดให้มีการเลือกผู้แทนมาประชุมเป็นครั้งแรก และได้รับการยอมรับโดยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด วิลเลียม วอลเลซสามารถนำกองกำลังชาวสกอตแลนด์คว้าชัยชนะเหนือกองทัพอังกฤษได้ในยุทธการที่สะพานสเตอร์ลิง และทำให้เขาได้รับตำแหน่งผู้พิทักษ์แห่งราชอาณาจักรสกอตแลนด์จากพระเจ้าจอห์น บอลิออลแห่งสกอตแลนด์ เข้าสู่รัชสมัยของพระยาเลอไทย ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า สุลต่านออตมันที่หนึ่งได้สถาปนาจักรวรรดิออตโตมันขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด พระเจ้าฟิลิปที่สี่แห่งฝรั่งเศสได้ทำการกวาดล้างอัศวินเทมพลาร์ขนาดใหญ่โดยการเผาทั้งเป็น เพื่อหนีหนี้สินมากมายที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเขา และกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการล่มสลายของคณะอัศวินเทมพลาร์ในที่สุด ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปด ดันเต้ อาลิเกียรีได้เริ่มเขียนหนังสือ The Divine Comedy ขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เกิดภัยธรรมชาติครั้งยิ่งใหญ่ในทวีปยุโรป พืชผลทางการเกษตรพากันเน่าตาย และทำให้เกิดความแล้งแค้นไปทั่วทั้งทวีปยุโรป ก่อนที่ความวินาศสันตโลเหล่านี้จะสิ้นสุดลงไปในฤดูร้อนปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ราชวงศ์ตุกลักได้ขึ้นปกครองเป็นสุลต่านแห่งเดลี และในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม สุลต่านออสมันที่หนึ่งแห่งจักรวรรดิออตโตมัน ก็ได้สวรรคตลงไปในปีเดียวกันกับพระยาเลอไทยแห่งอาณาจักรสุโขทัย เข้าสู่รัชสมัยของพระยาง่วนำทุม ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ มันซามูซา ราชาแห่งจักรวรรดิมาลี ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกะ พร้อมกับบริวารมากมายและทองคำจำนวนมหาศาล ในระหว่างที่เดินทางผ่านเมืองไคโร พระองค์ได้มีการโปรยแจกทองคำมากมาย ซึ่งส่งผลต่อมูลค่าของทองคำในอียิปต์อย่างเห็นได้ชัด และดึงดูดความสนใจของชาวมุสลิมมากมายที่ได้รับรู้ ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ชาวแอซแท็กได้ก่อตั้งเมืองเตนอสติตลันขึ้นในพื้นที่บริเวณประเทศเม็กซิโก ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ฝรั่งเศสได้เปลี่ยนราชวงศ์จากราชวงศ์คาพิเชียนกลายเป็นราชวงศ์วาลัว และเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามร้อยปีที่จะมาถึงในเวลาต่อมา ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ญี่ปุ่นเริ่มสงครามของราชสำนักเหนือใต้ที่จะกินเวลายาวนานไปถึง ห้าสิบ ปี ส่วนทางด้านอินเดียใต้ก็ได้มีจักรวรรดิวิชัยนครเกิดขึ้นแล้วด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านอาณาจักรพระนคร พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าถูกกลุ่มกบฏเขมรที่นำโดยพระเจ้าแตงหวานตะปะแอมโค่นล้มลง เปลี่ยนผ่านอำนาจในอาณาจักรพระนครจากที่เคยเป็นของพวกขอมก็ต้องตกมาอยู่ในเงื้อมือของชาวเขมรในที่สุด และทำให้ชาวขอมมากมายต้องอพยพหนีภัยไปตามอาณาจักรต่างๆข้างเคียง ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด พระเจ้าฟิลิปที่หกแห่งฝรั่งเศสได้เปิดสงครามร้อยปีกับทางฝั่งอังกฤษเป็นครั้งแรก โดยได้นำทัพบุกยึดแคว้นกาสโคนี แต่ว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สามแห่งอังกฤษก็ทรงได้ปราบปรามอย่างรวดเร็ว และหันมาตอบโต้พระเจ้าฟิลิปที่หกโดยทันที ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก กาฬโรคเริ่มระบาดเป็นครั้งแรกในบริเวณประเทศรัสเซีย แถบที่ติดกับทะเลแบล็กซี ก่อนจะลุกลามไปทั่วทวีปยุโรปในเวลาต่อมา เข้าสู่รัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย พระมหาธรรมราชาลิไทยได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำให้สุโขทัยกลับมายิ่งใหญ่เช่นสมัยของพ่อขุนรามคำแหงผู้เป็นพระเจ้าปู่ให้จงได้ แต่แล้วความฝันของพระองค์ก็ต้องพังทลายลงเมื่อได้มีอาณาจักรเกิดใหม่ในเบื้องใต้ของสุโขทัยในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด โดยความร่วมมือของชาวขอมที่อพยพมาจากเมืองพระนครและชนชาวมอญที่อาศัยอยู่ในบริเวณแถบนั้นอยู่แล้ว ซึ่งอาณาจักรแห่งนั้นมันก็ไม่ใช่อาณาจักรที่ไหนอื่นไกล แต่ว่ามันคืออาณาจักรอยุธยาของเรานี่เองครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยรัชสมัยของพระยาลิไทยก็ยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าจะดำเนินไปอีกถึง สิบเจ็ด ปี จะไปสิ้นสุดในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด เลย แต่ว่าเพื่อความง่ายในการเรียบเรียงนะครับ ผมจะขอสคริปต์เรื่องราวหลังจากนี้ไปเล่าในคลิปต่อไปของเรากับคลิปรวมเหตุการณ์สำคัญของโลกที่เกิดขึ้นในยุคอยุธยาภายใต้ราชวงศ์อู่ทองสุวรรณภูมิ